ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมครับ เซียนแอ้นหากินหมานครับพ่อแม่พี่น้อง ยามมื้อเช้าพามายามเบ็ดครับผม พามายามเบ็ดครับ พอดียามมื้อคืนบ่ได้ถ่ายไว้เด้อครับเด้อ ตอนมาใส่ยามแลงก็บ่ได้ถ่ายครับ มื้อนี้ครับ มาลุ้นกันยามมื้อเช้าเลยครับผม ไปครับพ่อแม่พี่น้อง สิพาลุยแล้วครับ ลุ้นกันยามมื้อเช้าเลยครับ มื้อนี้เฮาสดๆ เพียวๆ เลย ไปเบิ่งกันครับผม นี่ครับ ลองหมายใหม่ครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายครับผม มาลองหมายใหม่ครับ เบ็ด 12 คันครับ ลุ้นกันเลยครับว่าได้ปลาจักตัวครับ เบิ่งครับ หลังแรกครับผม หลังแรกครับ หล่อนนี่แบบนี้นะ โอ้ หล่อนครับผม หล่อนหรือเชือกขาด โอ้ หล่อนครับ ไปครับ หลังแรกหล่อนครับพ่อแม่พี่น้อง น้ำขึ้นพร้อม พุ้นครับ หลังหนึ่งอยู่ฝั่งทางพุ้น บ่รู้ติดปลาบ่บุ ใช่ละ หลังหนึ่งอยู่ซื่อ นี่แหละ อยู่นี่แหละหลังหนึ่ง ถ้าผมจำบ่ผิดนะ นี่แถวนี้แหละหลังหนึ่ง อันนี้บ่มีหยังติดครับผม อยู่ซื่ออยู่ เอาเบ็ดหลังนั้นอยู่ไสวะ ว่าอยู่นี่เลยนี่ น้ำท่วมบ่หรือจั่งใดวะ ข้องใจครับพี่น้อง ถามเบิ่งเบ็ดหลังนั้นก่อน เดี๋ยวบ่เห็นนะครับเมื่อกี้นี่ ข้องใจครับผม ลองหมายใหม่ครับ สองหลังผ่านไป เงียบกริบครับ ฝนตกแฮงครับเมื่อคืนนี้ เอ้า เดี๋ยวอยู่พุ้นคือบ่เห็น พอเดี๋ยวมานี่ก็คือเห็นอยู่ โอ้ย ขี้ตั๋วกันเด้อนี่ ติดบ่วะ โอ้ บ่ติดครับผม บ่ติดครับ เนาะ นก สามหลังผ่านครับผม สำหรับหมายใหม่เฮา บ่ติดครับ ไปครับ ลุยกันต่อครับ บรรยากาศน้ำขึ้น อากาศยามมื้อเช้า นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ บ่เป็นตาคือแท้เนาะ มื้อนี้เนาะ <laughs> หลังที่ 4 ครับผม จะได้ครับ หลังที่ 4 ก็ดี เฮ้ย ลั่นครับผม <laughs> ที่ 4 หลังที่ 5 ครับ สมหมายใหม่ดีบ่นี่ บ่ติดหยังแน่บ่ ติดปลาให้เด้อลูกเด้อ โห หลังที่ 5 ครับแม่พี่น้อง โอ้ หลังที่ 5 ครับ กงคงนงครับ อยู่บ่นี่ โอ้โห อยู่บ่วะ โอ้โห หลังที่ 5 ครับ อยู่บ่นี่ โอ้ ย่านบ่อยู่อยู่ครับ ปลาไหลบ่ดึงแบบนี้วะ หลังที่ 5 ครับ โอ้ บ่อยู่ครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ หลังที่ 5 ครับ บ่อยู่ครับผม โอ้ เบ็ดกงของน้อง บ่อยู่ บ่ติดเลยครับ นี่ครับ โอ้ หลังที่ 5 บ่ติดครับผม ไปต่อครับ บ่ติดบ่เป็นหยังครับ มันต้องได้มีโอกาสแก้ตัวอยู่ละ ห้าหลังผ่านครับ หล่อนเบิดซุหลังครับ กงคงนงหลังหนึ่ง เอา โอ้ หล่อนเนื่อนครับผม หลังที่ 6 นก บรรยากาศหยุดยาครับ นกก็หลาย ปลาก็หลายครับ ปลาหลายเนี่ยมันติดเบ็ดจักตัวอยู่ <laughs> หกหลังละ เคิ่งทางละ หลังที่ 7 บ้างเลย มันหลุดบ่วะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ มันหลุดเด้นี่ เบิ่งแต่ภาพเบ็ดเลยครับนี่ นี่ครับ พันก่อเขา บ่เป็นหยังครับ หลุดปล่อยมันครับ อยู่ไกลหม่องอยู่อยู่ จะมาซ้ำไหม อันนี้สองหลังติดกันเลยครับ ผมมั่นใจ นั่นว่าละตัว ผมมั่นใจกันยังว่า พุ้นครับ พุ้น หลังพุ้นติด หลังนี้หล่อน อันนี้ยังอยู่ครับ เอ้า หลุดพ่อแม่พี่น้อง อิหยังวะ โอ้ หลุดครับ เนี่ย เอ้า โอ้ หลุด จบกัน โอ้ บ่หมานนะมั้ง มื้อนี้เซียนแอ้นหากินหมาน ปลาที่ตุ่มๆ ยังบ่ติดอยู่ เฮ้ย เจ็ด แปด เอาอีกสี่หลังครับผม โอ้ จบ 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 ดินตุ่มยังมาติดอยู่ งึดหลาย เอ้ย เรียบร้อยครับ เงียบกริบครับผม หลังที่ 9 เอา เดี๋ยวหลัง 10 11 ครับ สามหลังสุดท้าย หมายใหม่เฮา เฮ้ย อ่ะ เรียบร้อยครับ อยู่ซื่อ <laughs> เอา โกงคือกันครับพี่น้อง อยู่บ่วะ โอ้ บ่อยู่อีกครับ อื้อหือ บ่อยู่ครับผม อิหยังวะ บ่อยู่ครับ เอ้ย 12 หลังครับผม 12 คันสำหรับหมายใหม่ครับ 12 คันสำหรับหมายใหม่ครับผม <laughs> 12 คัน ที่ได้ปลาโตหนึ่งก็บ่ได้ เอ้า โกงอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลาอีหยังเนาะตะกี้นี่เนาะ <laughs> ติดบ่นี่ อยู่บ่ แม่งเบ็ดมันโกงของน้อง โอ้ บ่อยู่อีกครับ โอ้ บ่อยู่อีกครับผม โอ้ ล้มเหลวครับมื้อนี้ ล้มเหลวครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อครับเด้อ เซียนแอ้นหากินบ่หมานครับมื้อนี้ <laughs> บ่ได้จักโตเลยครับ โอ้ บ๊ายบายครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่หมานครับ